คุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าค่ะ สวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องซีซีดงค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะซึ่งหลายๆคนนะคะจะได้เจออยู่ใน TikTok นะคะที่ดังมากนะคะซึ่งเปิดผ่านหน้าฟีดไปนะคะก็จะเจอแบบว่าหลายๆคนรีวิวมาว่ากินแล้วจะผอมแต่ตอนที่แอนดูนะคะแอนไม่คิดว่ากินแล้วจะผอมจริงๆนะคะเพราะว่าเอ๊ะเรากินน้ำมันเรากินไขมันเข้าไปแล้วมันจะผอมได้ยังไงนะคะแต่ผอมจริงๆนะคะคือด้วยความที่ไม่เชื่อและไปรู้จักตัวนี้ก็เลยลองสั่งมาดูว่ามันจะผอมจริงๆหรือเปล่านะซึ่งแอนกินไปแล้ว4เดือนนะคะผลลัพธ์ที่ได้จากน้ำหนัก73นะคะตอนนี้เหลือ63 13 13แล้วเพื่อนๆนะคะซึ่ง คือน้ำหนักลดลงไป10กิโลโดยที่แบบออกกำลังกายบ้างไม่ได้ออกกำลังกายบ้างแล้วก็กินอาหารแบบปกตินะคะเขาไม่ได้เป็นยาลดความอ้วนนะคะตัวนี้เขาจะเป็นน้ำมันแบบ สกัดมาจากธรรมชาตินะคะก็คือสกัดมาจากน้ำกะทิของเรานะคะแล้วก็สกัดเย็นนะคะทิ้งไว้แล้วก็เอาแต่น้ำมันดีนะคะของตัวนี้มานะคะเขาช่วยเรื่องอะไรบ้างน้ำมันมะพร้าวนะคะ ช่วยให้ระบบขับถ่ายดีนะคะช่วยเร่งระบบการเผาผลาญนะคะ คือแบบดีเยี่ยมตอนแรกไม่คิดว่ามันจะดีขนาดนี้นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนื่องจากเขาเป็นน้ำมันมะพร้าวนะคะเขาเป็นน้ำมันเขามีส่วนเป็นไขมันด้วยนะคะถึงจะเป็นไขมันดีก็เถอะแต่ว่าเรากินเข้าไปแล้วเราก็ต้องออกกำลังกายนิดๆหน่อยๆควบคู่ไปด้วยนะคะอย่างแอนเนี่ยแอนจะกินตอนเช้านะคะกินคู่กับกาแฟดำนะคะแต่ตัวเนี้ยจะกินแบบ กินก่อนตื่นขึ้นมาปุ๊บยังไม่ล้างหน้ายังไม่แปรงฟันเลยนะเพื่อนๆก็คือเทมา1ช้อนชาแบบนี้นะคะไม่ใช่ช้อนชาสิช้อนโต๊ะ นะคะเทมาแบบนี้เลยนะคะคืออันนี้มันจะหมดแล้วอะ กะทิ คือน้ำเขาจะเป็นใสๆแบบนี้นะคะเพื่อนๆอันนี้คือมันหมดแล้วนะคะคือแอน ยังไม่ได้สั่งมาเพิ่มนะคะนี่เป็นแบบนี้คือกินแอนจะกินแบบนี้เลย แบบนี้นะคะกินแบบไม่ต้องผสมอะไรเลยก็คือจะกินตอนเช้านะคะตอนนี้คือทำไมถึงแบบไม่อยากกินเยอะเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นตอนกลางคืนเนี่ยอัดคลิปอยู่แต่กินให้ดูคือไม่ได้ตอแหลคือกินจริงๆอันนี้คือแมวเดินนะคะแล้วก็กล้องก็ขยับไปขยับมาขอโทษด้วยนะคะ ก็คือแอนกินจริงๆ ตื่นเช้ามายังไม่แปรงฟันกินเลยนะคะ กินแล้วก็ตอนกินเสร็จแล้วแอนก็จะดื่มน้ำเปล่าตาม แล้วก็จะมา cardio นิดๆหน่อยๆนะคะ อยู่ในห้องสัก 10-15 นาทีนะคะ ให้เรียกเหงื่อนิดนึงนะคะ หลังจากนั้นก็ไปอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันออกมานะคะ แล้วก็กินกาแฟดำ จะเป็นกาแฟดำเย็นก็ได้หรือกาแฟ ดำร้อนก็ได้นะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะเราก็จะรู้สึก ปวดท้องเข้าห้องน้ำนะคะ แล้วก็ มันจะขับถ่ายทุกวันนะคะ ช่วยให้ระบบเผาผลาญดีมากนะคะ ซึ่งแอนเนี่ยเป็นอีกคนหนึ่งที่แบบขับถ่ายไม่ค่อยระบบขับถ่ายไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ก็เลยทำให้เราอ้วนมากนะคะ เพื่อนๆอยากจะดูรูปภาพตอนที่แอนเคยอ้วนปะเดี๋ยวเอาขึ้นให้ดูนะคะ นี่นะ ปิ๊ง เนี่ย คือแบบอ้วนมาก อ้วนจนผู้ชายขอบอกเลิกอะ่ะ พอบอกเลิกไปแล้วแล้วเราแบบว่า อะไรแค่เราอ้วนเนี่ย คือขอบอกเลิกเราเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วด้วยความที่แบบว่า เราอะ ไม่อยากกินยาลดความอ้วน แต่ว่าเราก็ออกกำลังกาย แต่ว่ามันก็หิวค่ะยิ่งออกกำลังกายมันก็ยิ่งหิว ให้เราหิวทุกอย่างแล้วแบบ มันหยุดกินไม่ได้ มันยิ่งอ้วนไปกว่าเดิมนะคะ จนไปเลื่อนเจอใน TikTok มาก็เลยมาเจอตัวนี้นะคะ คือน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น ซึ่งเขาบอกว่าการที่เรากินเนี่ยมันจะทำให้ เราอะ ไม่หิวมากนะคะ จะทำให้เรารู้สึกอิ่มอยู่ตลอดเวลา เนื่องจากเขาเป็นไขมันอิ่มตัวนะคะ แล้วที่สำคัญอะที่แอนแบบอยากลองมาก เพราะว่ามันช่วยระบบเผาผลาญร่างกายด้วย แล้วเขาจะช่วยเอาไขมันเขา แหละ แล้วเขาจะช่วยเอาไขมันเก่าของเราเนี่ยสะสมต่างๆที่ไม่เคยใช้งานในร่างกายเราเนี่ยเอามาใช้ นั่นแหละแอนก็เลยแบบว่าเฮ้ยทำไมมันดีจังเลยวะต้องลองสักครั้งแหละ ก็เลย ซื้อมาขวดเล็กก่อนนะคะ ขวดเล็ก90 กว่าบาทนี่แหละนะคะ ลองไปหาสั่งดูนะคะใน Lazada ก็มีหรือว่าอยู่ใน Shopee ก็มีนะคะ ก็เลือกร้านที่มันค่อนข้างโอเคนะคะแอนเคยซื้อยี่ห้อ อะไรสักอย่างแหละจำไม่ได้นะคะมาซึ่งมันเป็นแบบ เหมือนไม่ธรรมชาติค่ะ มันจะมีแบบแต่งกลิ่นนะคะ แต่ยี่ห้อนี้นะคะ ยี่ห้อนี้นะคะ คือแบบดีมากนะคะ ยี่ห้อนี้นะคะ ซึ่ง มันจะเป็นกลิ่นของน้ำกะทิอ่ะ เพื่อนๆเคยกินน้ำกะทิที่แบบว่าคั้นออกมาปะคะ แล้วก็คือกลิ่นนั้นเลย อันนี้คือธรรมชาติจริงๆนะคะ แล้วถ้าเป็นน้ำมันมะพร้าวใสๆแบบนี้นะคะ ที่สกัดเย็นอะใสๆแบบเนี้ยจะกินได้ แต่สรรพคุณเขาไม่ได้ช่วยแค่กินได้นะคะ เพื่อนๆคะเขาทาหน้าได้บำรุงผิวได้ทั้งตัวตั้งแต่ หัวจรดเท้าเลยนะคะ คุณสมบัติดีมากแล้วทำมาจากธรรมชาติ ถ้าใครอยากจะลดความอ้วนด้วยธรรมชาติคือแนะนำเลย แล้วเขาไม่กลับมาโยโย่แน่นอน เพราะเขาไม่ใช่ยาลดผล ไม่ใช่ยาลดความอ้วน แล้วแอนเคยกินยาลดความอ้วนมาหลายแบบ หลายยี่ห้อมากแล้วกินอ่ะผอมแต่กลับไปอ้วนผอมแต่กลับไปอ้วนอ้วนหนักกว่าเดิมอีกนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆใครที่กำลังลดหุ่นอยู่อ่ะแอนอยากให้ลองจริงๆ คือมันดีมาก แล้วแอนได้ผลตอบรับจากตัวเนี้ยมาเป็นแบบน้ำหนักลงไป10 ถึง 12 กิโลอะค่ะ ตอนนี้ก็ยังกินเรื่อยๆมา 4 เดือนนะคะ คือแบบพุงยุบไปเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญมันไม่ใช่ช่วยแค่เรื่องหุ่นดีหรือหุ่นผอมลงนะคะ แต่ว่าเขาอะช่วยในเรื่องผิวพรรณของเราด้วย เพราะว่าเขาสกัดมาจากธรรมชาติ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อนๆก็อย่าลืมนะคะว่าเขาเป็นน้ำมันนะคะ เราก็คือการที่เราดื่มน้ำมันทุกช้อนทุกช้อนอย่างเงี้ย มันก็อาจจะเสี่ยงต่อการที่เป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไขมันอุดตันในเส้นเลือดนะคะ เพราะฉะนั้น เพื่อลดความเสี่ยงนะคะ เราก็ต้องออกกำลังกายควบคู่กันไปด้วย แต่สำหรับแอนเป็นคนขี้เกียจออกกำลังกายนะคะแอนก็จะกินนี้ไปด้วย แล้วก็จะมา cardio ให้แบบเรียกเหงื่อนิดหน่อยนะคะ แล้วก็เลือกกินอาหารนะคะ อาหารเนี่ยที่แบบมีแป้งเยอะมากแอนก็จะเลือกกินเป็นบางครั้งเป็นบางวันนะคะ เพราะฉะนั้นแนะนำเลยนะคะ ใครที่กำลังลดความอ้วนอยู่นะคะ ก็คือ ไปซื้อมากินซะจริง ได้ผลมากแล้วก็พุงคุณอะจะลดมากแล้วใครที่ไม่ค่อยคลี่นะคะ ก็คือไปซื้อมากินเลย กินตื่นมาไม่ต้องแปรงฟันนะ กินไปเลย1ช้อนแล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่า1แก้วนะคะ แล้วคุณจะคลี่ทันทีนะคะ โอเค ก็มาแนะนำสิ่งที่ตัวเองกินแล้วมันได้ผลนะคะ ให้กับเพื่อนๆคนที่กำลังลดหุ่นแล้วก็อยากได้ผลจริงๆนะคะ ก็คือลองไปทำดูนะคะ ซึ่งหลายๆคนอะทักแอนทุกคนเลยที่แบบเห็นมาคือแบบผอมลงไปทำอะไรมาทำไมผอมลงผอมลง คือแบบเราเห็นตัวเองทุกวันอยู่ในกระจกอะจะไม่รู้หรอกว่าเราผอมลงพอไปชั่งน้ำหนักเท่านั้นแหละคือแบบโอ้โหน้ำหนักลดลงแบบเยอะมากแล้วมันแบบทำให้เราแบบดีใจมาก ซึ่งส่วนหนึ่งก็คือมาจากการกินน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ แล้วเขา มีข้อดีหลายอย่างมาก แล้วที่สำคัญก็คือเขามาจากธรรมชาตินะคะ อันนี้ไม่ได้มีใครมาจ้างรีวิวนะคะ แต่มันดีจริงๆนะคะ แต่แอนอะคิดว่าแอนจะเลิกซื้อแล้ว เพราะว่าแอนอะกำลังฝึกทำเองนะคะ เพราะว่าทำง่ายมากนะคะ ไม่ได้ยากเลยก็คือทำมาจากน้ำกะทิคั้นสดนะคะ ก็ วิธีการทำกระบวนการทำก็มีให้เห็นอยู่เต็มไปหมดนะคะ เราก็สามารถศึกษาได้เองนะคะ ถ้าคลิปนี้นะคะถึง 100,000 วิวนะคะแอนจะมาทำคลิป น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นให้เพื่อนๆดูแบบเต็มๆง่ายๆแล้วเอาไว้กินเองที่บ้านได้โดยไม่ต้องซื้อนะคะเพราะฉะนั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆดูนะคะเพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ดีนะคะแล้วก็อยากให้หามาลองทำกินหรือลองซื้อมากินก่อนก็ได้นะคะคืออยากแนะนำมากๆนะคะเดี๋ยวแอนจะแปะชื่อไว้ตรงนี้ให้นะคะว่ายี่ห้อที่แอนกินคือยี่ห้ออะไรนะคะยี่ห้อนี้ดีมากนะคะ ถ้าจะดีนะคะก็ ส่งมาให้ก็ได้นะคะ <laughs> ก็จบเพียงแค่นี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วก็ดูแลหุ่นกันด้วยนะคะ